ไปไว้มันได้จักโมงแล้ว
แม่เก็บซอยเตะ
Ja, Große
เอาเก็บซอยก็สั่นน่ะ แม่เอากระเป๋าออกให้นะลูกเนาะ
Nein.
แม่เอากระเป๋าออกให้มาเอามันห่อนตัวลูก
Nein. Papa
หืมแม่พาไปแม่พาแม่พาหลาไปอาบน้ำพา
Bekleidung.
ขาพาไปย่างเหล่นหัวกะม้าเบางนึงหันจ้ะ อัน
Oi.
พายกระเป๋าแล้วอยากไปอยากอยากไปโรงเรียนว่าสั่นจ้ะ คันก็เลยอั่น
Ja.
พาย่างเหล่นรอบบ้านนี่ล่ะจ้ะ เมืองขา <laughs> ขี้ดินสิ ขี้ดิน อยู่บ้านเฮามันก็ร้อนเนาะจ้ะเนาะ เอาลูกนะ เอาบ่
Ja.
เอานี่ เบิดไปโอ้ยกินนมจนว่าเบิดได้ติลูก แม่เอากระเป๋าออกให้มาลูกมา
Nein. Du darfst nicht helfen.
เอา
Du hast
เอาเมื่อกี้นี่คือบอกให้แม่ซอยอยู่โฆษณา
Aber Mama,
ครับ
da ist das Wasser.
ให้แม่ซอยเอาลูกอ่ะ เบิดแล้ว
แล้ว
หมดแล้วครับอันนี้เด้ แมงวันนี่อยากจะมาหลายท่า
อาบน้ำมาม่า
อาบน้ำไหม
ไม่
อาบน้ำเร็ว
ดูอาบน้ำ
มาม่าอาบน้ำเสร็จแล้ว ดีไหมนอนกับคุณยายดีไหมลูก
Ja.
ย่า
Mama.
อาม่าพาไปอาบน้ำเนาะ
ไปอาบเอาไปอาบน้ำ
สิได้พายายไปฉีดยาวัคซีนค่ะ เพิ่นประกาศสำหรับผู้เฒ่าอายุหกสิบปีขึ้นไปค่ะ
ไปไว้มันได้จักโมงแล้ว
ขันล้ออยู่ข้างนอกค่ะ
ขันพายายมาฉีดยาวัคซีนค่ะมื้อนี้ ป้องกันไข้หวัดใหญ่ค่ะ ผู้เฒ่าอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ บ่ขันบ่ได้พาเขาไปดอกค่ะ เพราะว่าเขาไปทางไหนก็สิเป็นอสมค่ะ อสมเพิ่นก็เป็นพี่น้องกันกับกันนะคะ เพิ่นก็ พายายไปตรวจวัดความดันชั่งน้ำหนักนะคะ ขันก็เลยบ่ได้พายายเขาไปนะคะ ขันก็เลยนั่งท่าอยู่ทางนอกค่ะ
เละเละเลยจิลูกอ๋อหล่ะอย่าเอาทีมหันไหมลูกเอามาให้แม่มา ให้แม่มาเร็ว
อยู่อนามัยค่ะ อนามัยก็มีศาลาให้นั่งพักเล่นนะคะ อันนี้นอนเล่น นอนรอหลานมารับค่ะ เขาสิมารับ อั่น เลออนไปก่อนค่ะ เพราะว่าคันก็สิรอรับยายไปพร้อมเลยค่ะ เพราะว่ามามื้อเช้านี้บ่ได้บอก อั่น หลานนะคะ หลานก็ว่าอยู่ค่ะว่าคือบ่เอาบักหล้าฝากไว้นำผัน ว่าจั่งซี้นะคะ คันก็ย้านแบบว่าเพิ่นยากเนาะค่ะ คันก็เลยเอา อั่น เลออนมานำค่ะ ขี่มอไซค์มานะคะ มันก็บ่ไกล
บอกเอาผ้าโปกหัวก็โปกจ้ะ มันร้อน บอกเอา บอกว่ามันร้อน เอาผ้าโปกหัว ก็ฟังรู้เรื่องอยู่เดะค่ะ แต่ว่าแฮ่งเว้าบ่ได้ เว้าภาษาไทยยังบ่ทันได้ได้ค่ะ มาบ้านหลานก็เลยสิย่างไปบ้านเจ้าของเนี่ยจ้ะ ข้าง ข้างหลังข้างหน้านี่
หลังจากที่พายายไปหาหมอมาแล้วค่ะ ก็เลยพากันมาบิ๊กซีค่ะ พี่สาวพี่รักค่ะ ค่ะ ที่คันนับถือเลาเป็นพี่รักค่ะ รู้จักกันตั้งแต่คันอายุสิบห้าปีพู้นค่ะ เคยเฮ็ดงานนำกัน เลาก็เลยพามาเที่ยวค่ะ มาบิ๊กซีค่ะ เลามีรถนะคะ เลาก็เลยพามาค่ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตอีสานบ้านคันก็อยู่แบบบ้านบ้านแบบนี้ล่ะค่ะ มีหยังก็แบ่งปันกันกินค่ะ
ได้บ่ โอ้ได้อีหลีต้นแม่
ได้นั่น
นั่น ได้แล้วนั่นน่ะ ใช่ล่ะ โอ้นี่ดิ นี่ โอ้ได้แล้วหมากลิ้นฟ้าค่ะ เอาไปเผากินกับป่น อืมดอกบักใหญ่ค่ะ เปาะเปาะ
ป้อนข้าวเลออนกินข้าวกับทอดไข่ค่ะ มื้อนี้ร้อนร้อนค่ะ เลออนอาบน้ำสองเที่ยสามเที่ยแล้วแหมค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าว่าซั้นค่ะ นับบ่ไหวเดะค่ะ เพราะว่าเราเคยอยู่เมืองหนาวเนาะค่ะ แล้วเรามาอยู่ร้อนร้อนน่ะค่ะ เมืองร้อน มันก็เลยเป็นแบบว่าร้อนคักหั้นแหมค่ะ ปกติแล้วแต่กี้ก็คือพออยู่อยู่บ่ค่ะ ที่ ที่เราอยู่เมืองไทยหั้นแหมค่ะ บัดตอนที่กลับไปแหม มันคือเป็นคือว่าว่าร้อนร้อนแหมค่ะ ป้อนข้าวเลออนนั่นเสร็จแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดกับ กับข้าวสู่ยายกินค่ะ ไปเล่นนำอ้าย อั่น หัวกะมานี่แหละค่ะ ไปเล่นนำอ้ายกับหลานนั่นล่ะค่ะ พี่น้องกันอยู่เรือนใกล้ใกล้กันจั่งซี้นะค่ะ
กินข้าวกับทอดไข่ค่ะ ป้อนข้าวกับทอดไข่
Aber was bei mir?
อื มเดี๋ยวกินข้าวแล้วเราไปอาบน้ำแล้วลูกเนาะ อืมกินข้าวแล้วไปอาบน้ำ
Ja.
หนูเหนียวแล้วหนูนั่นแล้วหนูเหนียวแล้ว เหนียวมากมากแล้วไปอาบน้ำเรา มันร้อนเด้ลูกมันร้อนเด้
ยังคงจำ
เก่งจังเลย
ทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า
กินน้ำด้วย
ท้องนาวัยเด็ก
อืม
บ้านหลังน้อยไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า
ร้อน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 แต่แม่ก็ร้อนมือแล้ว
มีแต่พื้นนาเขียวขจี
แต่แม่ก็ร้อนมือ
เด็กน้อย แงนมองขอบฟ้า ผ่านช่วงเวลามานานเท่าไหร่ จึงเรียนรู้ชีวิต
ยายเลาเว้าว่าสมัยแต่กี้เลากินแซ่บแซ่บค่ะตำบักกอ เดี๋ยวนี้เลากินบ่ค่อยแซ่บค่ะ เลาว่ากินข้าวก็บ่แซ่บว่า
ตามก่อ
โอ้
ซั้นค่ะ
อืม
นักสู้
อีม่อนก็เอาเข้ามาตะเนาะเขาก็เขาฮ้อนๆนี่
เปลี่ยนเส้นได้
ตำบักหุ่งกับเผ็ด
น้อยนิด ต่อเติมชีวิตบางบาง
ๆมันมึงคักมึงแน่ว่ะ
อืม
ส่งรักผ่านระยะทางแม้ขอบฟ้ากว้าง กันฝัน
บ่เล่นฟ้า
บางๆของเรา
กินรอดบักเล่นฟ้า
บ่ขมแล้วล่ะ
เล็กน้อยมันกินบ่เป็นหรอก
ถ้าสิย้ายถ้วยตำส้มไปหาเลา
ถึงบ่ยายอะ
จานทอดไข่มันก็อยู่หั้น
ถึงบ่
สอง
แหมค่ะ
ถึงบ่
มันก็เลยย้ายไปบ่ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นพาข้าวน้อยน้อยดอกค่ะ
แม่ยายมีเอาให้ อยู่งั้นแม่ยายมี
เออของมันยังมี
อืม
ภาษา
อันหนึ่งหักสามคน มันยาว
มันเดินเท้า
ยาวยาว
เอาว่าจะใส่บุญ
หืม
บ่แล้วเอามาจะใส่บุญของมันยังมี
บ่รู้ ต้นเราอยู่หลังบ้าน
นี่สิ
นี่ อันได้หอมมัน
กิน
ต้อยให้
จะยำแห้งมัน ก็ขม
บ่ขมได้ล่ะแม่ ใส่บักเขือคืนพร้อม
อืมเลิก อืม แล้ว เขา บอกนอนไปกินอยู่เนี่ย อันนี้มันต้อง กินกับลาบ ทอดปลาหรือป่นปลาไปเหรอ ลาบปลาอยู่ร้านค้าเราก็บ่ซื้อถึงเจ้าหรอก โลด
หวังเรียนปลามันแซ่บ
เออ จ้ะ
เผาแล้วมัน
แล้วมาซอ
บ่ขม
เขาจะปิ้งไว้ปลาดุก ปิ้งขาย ยามมื้อเว้นเขาก็ขายอีกคันบ่ได้ขายเบิดยามมื้อแลงเขาก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
ทั้งเช้าก็ ไว้ซึ่งก็
ยังคงจำ ทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก